Radio Garden ที วี วงดนตรีที่คุณวางใจ
ไฟที่ยังอุ่นกับคนคุ้นเคยคนเก่า แค่อยากให้เธอห่างเอาไว้ โอ้โห ที่มีจินตนาการสมุดที่เธอให้การเป็นเธอกับเขา เขารักของเธอคนเก่า ที่เขาไม่ยอมจากไปเสียที มันไม่มีอะไรจะบอกว่าฉันไว้ใจ แต่ความคิดข้างในมันยังฟุ้งซ่าน ก็รู้ ว่ามันไม่ฟัง แต่ฉันก็ขอแสดงความต้องการ ไม่อยากให้เธอไปเจอ เขา ไม่อยากให้เราจะต้องมีใครเข้ามาทำให้เดือดร้อนใจ ทำไฟที่ยังอุ่นกับคนคุ้นเคยคนเก่า แค่อยากให้เธอห่างเอาไว้ ได้โปรดอย่าไปหาเขา เลย
ค่ะนะคะ
จบไปแล้วค่ะกับผลงานของ Radio Garden ของเรานั่นเองนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้อง Radio Garden นะคะเดี๋ยวแนะนำตั้งแต่ทางซ้ายมือก่อนเลยแล้วกัน
ถูกต้อง
เอาฝาบ้านมาเคาะนะคะ
ตองตอง
ครับนนท์ครับ
อ่า
ปี๊บครับ
เป็นอะไรนะคะ
ปี๊บครับ
เป็นปี๊บเหรอแบบพี่ก็อยากจะเคาะของน้องจังเลยเนี่ย นะคะ
ตอนนี้มือกลองมาเตะไม่ดังเลยเอามาตีแทน
ใช่ไหมคะเออ อ่าแล้วคนต่อไปค่ะ
สวัสดีครับบีครับ เล่นเบสครับเล่นเบสครับ
เป็นเล่นอะไรอยู่คะ เล่นเบส
อ่ะแล้วแล้วไหนเบสอะคะ
อ่าไม่มีที่เสียบครับ
เออเสียบเจ๊ก็ได้นะคะ
อ๋อ
คุยกับมือกลองเลยครับ
อะไรนะคะ
คุยกับมือกลองครับ
แหมเห็นเจ๊เป็นอย่างนี้เจ๊ก็เลือกนะคะ เจ๊นั่นเล็งนักร้องนำอยู่ค่ะ
อ่ะต่อเลยนักร้องนำชื่ออะไรคะ
ครับสวัสดีครับ Matoom ร้องนำครับผม
มาตูนั่นเอ
ค่ะ
งอ่ะคนต่อไปค่ะ
ค่ะอ่ะ
ครับสวัสดีครับติ๊กครับกีตาร์ครับ
กีตาร์ที่ไหนตีขิม
เออ
นะคะเป็นยังไงบ้างคะกับเมื่อกี้เพลงสักครู่ที่จบไปนี่คือนั่นก็ชื่อเพลงอะไรเอ่ย
ตีไม่นะ คนคุ้นเคยครับผม
โอ้โห
คนคุ้นเคย
คุ้นเคยไหมคะ
โอ้ยบ้าเหรอ เออก็อยากจะคุ้นเหมือนกันนะเออนะคะเพลงนี้เป็นยังไงบ้างครับแต่งเองหรือเปล่าหรือว่ายังไงคะ
อืม
เพลงนี้มีมีอ่าโปรดิวเซอร์แต่งให้ครับผม
ค่ะ
ไม่นิดนึงค่ะไม่นิดนึง
อ่า ใช่อ่ามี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 เลย
อ๋อมีไวเลสมีไวเลส
มีมีเขาใช้นามปากกาว่าพี่กรีนนัท
โทษ
พี่เลยนะคะ
กรีนนัท
กรีนนัททำไมเขาไม่ชื่อแบล็คพีนัทคะ ถั่วดำอะไรพวกเนี้ย
เขาเขายังเขายังคงยังไม่เขาเรียกว่าอะไร
ยังไม่คงที่จะแบบว่าจะระเบิดทาง
เขายังอยู่ครับ
เขายังเขียวอยู่ครับ
อ๋ออนาคตอาจจะดำได้นะคะ
เหรอ
ถามนิดนึงนะคะเมื่อกี้นะคะเมื่อกี้เห็นเห็นเห็นน้องน้องคนนั้นเล่นมันเป็นอะไรเออพี่พี่ไม่เคยเห็นนะพี่พูดตรงๆเลยนะคะมันเหมือนพวกฝาบ้านตอนน้ำท่วมอะ
หนูหนูเคยเห็นตามร้านหมูกระทะเขาจะง่ายๆตบเอาตบเอาอะไรอย่างเงี้ย
เหรอมันคืออะไรคะลูกฮะ
เขาเรียกว่าอะไรคะคุณพี่นนท์คะ
อะไรนะคะ คาห้องมันเป็นการให้จังหวะหรือว่ายังไงคะอ๋อเหรอฮะเล่นยากไหมคะคาห้องเนี่ย
ไม่ก็ก็ทุบทุบตีตีครับ
เออ เหมือนตีตีตี
มันงั้นงั้นหนูก็เล่นได้สิคะพี่
นะคะ เออแต่ว่าพี่กับคาวงตลอดเลยอะ ล็อกเด้งอะค่ะถามนิดนึงมารวมตัวกันได้ยังไงสำหรับ Radio Garden
อ่า
ก็โอ้ยเรื่องมันยาวมากเลยครับพี่
เอาสั้นๆสิยะ
สั้น
เออแกนี่พูดจากำกวม
เขาบังคับให้มา
นั่งบนตักเลย
ผลัดครับผลัดครับ
อ่ะได้ข่าวว่าเป็นศิลปินจากค่ายโมโนมิวสิกอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับผมครับผม
แล้วเคยมีซิงเกิลออกมาแล้วอันหนึ่ง
ใช่ครับผม
ชื่อว่าอะไรคะได้ข่าวว่ามีแบบว่าคนไปชมใน YouTube เนี่ยถึงสามล้านวิวเลยทีเดียว
ครับผมชื่อเพลงว่ารักโง่ๆครับ
รักโง่โง่ใช่ไหมอ๋อเหร่อมันเป็นรัก
อ๋อ ใช
เคยฟังใช่ไหมฮะ
บ้า ปกติเนี่ยพี่ก็จะฟังพวกครูเอื้อพวกอะไรอย่างงี้ครูข้าวกินกล้วยพวกนี้
อ๋ อ
อ่ะงั้นลองให้พี่เต๋าฟังสักนิดนึงได้ไหมคะรักโง่ๆมีคน
เออ
ได้ครับ
ชมเยอะมาก
เออ
จบละอ๋อ
ยังครับ
ขออุปกรณ์นิดนึง
อยู่รายการนี้ต้องไวนะ
นี่ คนนี้เขาผ่าเหล่าผ่ากอนะ
ครับ
อ้วนอยู่คนเดียวที่เหลือ
ยังไงคะ
ก็เป็นไม่เป็นสไตล์ครับ
ผอมหมด
ต้องการเป็นจุดเด่น
เขาเรียกว่าผู้ชาย
ไม่จริงๆเวลาไปไปทัวร์ด้วยกันเนี่ยมักจะโดนแย่งอาหารตลอด
แล้วตอนทานทานเป็นเม็ดหรือว่าทานเป็นยังไง
ทานเป็นเป็นที่เขาคลุกมาให้แล้วครับ
ก็เวลาโชว์ต้องแปะป้ายข้างหน้าไว้ว่ากรุณาอย่าให้อาหารนะ
อ๋อ
อ๋อ มันต้องอย่างนี้สิ อ่ะร้องเพลงเลยค่ะ
นี่คนหรือหมาเนี่ย
แมว
อาจจะเป็นรักลวงโลกในสายตาเธอก็ต่างกันฉันแค่ขอ
น้องกันเดีย
ได้ทำตามหัวใจ เป็นรักลวงโลกงมงายแค่ไหน แต่ฉันไม่เสียดายไม่เสียใจ ที่ทำอะไรเพื่อเธอ
อ่านะคะ
อ่านั่นคือเพลงเก่าของเขานั่นเอง
สามล้านวิวใช่ไหม
ครับผม
สามล้านวิวของคุณพี่เต่าค่ะ
เออนะครับ
เพราะฉะนั้นเรามาพูดถึง
กระโดดไปห้าแล้วครับ
ว้าวห้า
เรา
เออ
ละขอโทษทีไม่อัปเดต อ่ะเพราะฉะนั้นพูดถึงเพลงใหม่เนื้อหาเป็นยังไงบ้างคะ
เออ
เนื้อหาก็อันนี้พูดถึงเป็นตัวแทนของคนขี้หึงครับผม
ค่ะ
อืม
เอ่อเราไม่ชอบแฟนเราปัจจุบันเนี่ยให้ไปคุยหรือว่าไปพบปะกับแฟนเก่า
อ๋
อ๋
ใช่ไหม
อกลัวถ่านไฟเก่า
อก็
กลัว
มันจะ
มันจะเพ้อ
ถ่านไฟเก่าใช
ใช่
เอ่อนะคะ
อ่ะ
ครับผม
แหมบางทีเขาก็อาจจะมีคุยกันบ้างแต่ว่าด้วยอารมณ์เป็นคนขี้หึงด้วยไงมานัดตี้กันด้วยนะคะ
ใช่
แต่ว่าอดีตตัวเองเป็นคนทำแบบนั้นก็เลยกลัวแฟนทำแบบนั้น
โอ้ผมชอบชอบ ชอบพิธีกรรายการนี้มากเลย
ทำไมคะ
dark มากเลยครับพี่
อ่ะหรือว่าอดีตตัวเองเป็นคนแบบทำแบบนั้นชอบแบบกลับไปหาถ่านไฟเก่าบ่อยๆก็เลยกลัวแฟนทำ
ไม่ไม่ใช่ เออพูดไปดิ
อารมณ์ผู้ชายไงอารมณ์ผู้ชายมันจะมีความเห็นแก่ตัวอยู่แล้วไง
อ๋อ
คือตัวเองทำได้แต่แฟนหรือเมียเนี่ยห้ามทำ
เออ
เออดีนะที่พี่เกิดมาเป็นอย่างนี้
ไม่จริงๆเราอยากจะบอกว่าเราย้อนดูตัวเองก่อนว่าตัว
ค่ะ
ค่ะ
เองเป็นยังไงถ้าตัวเองเป็นยังไงก็
ค่ะ
จะได้บอก
อะไร
แล้วมันเป็นยังไง
เรา เราก็ไม่อยากให้แฟนเราเป็นอย่างนั้น
เป็นอย่างนั้นอ๋อ
เออนะคะเดี๋ยวนะถามนิดนึงนะคะมารวมตัวกันได้ยังไง
ใช่
เออ
ก็เริ่มจากตัวมีโอกาสได้ออกซิงเกิลเดี่ยวกับโมโนมิวสิกก่อนครับผมแล้วก็เวลาไปโชว์ที่นู่นที่นี่เนี่ยบางทีก็กีตาร์โปร่งตัวเดียวบางทีก็ไปเปิด
ค่ะ ค่ะ อืม
backing track เอา
ค่ะ
อะไรอย่างนี้ก็เลยเออมันมันเริ่มเริ่มไม่ไม่ชอบในเรื่องของ perform หน้าเวทีแล้วก็เรื่องของ sound ดนตรี
อืม อ่า
แล้วก็เลยไปพูดกับ exec ของ Mono Music ว่าเอยอยากได้
ค่ะ
backup ครับพี่
อ๋อ
เขาบอกเขาบอกว่าเออถ้าอยากได้ backup จริงๆเนี่ยก็ซิงเกิลหน้าซิงเกิลหน้าออกเป็นวงเลยดีกว่า
ไปหามา
เออ
เป็น band เลย
ว้าว
ค่ะนะคะหลายคนนะถามนะคะว่าทำไม Matoom ต้องใส่แว่นดำมาขายลอตเตอรี่หรือเปล่านะคะ Matoom รบกวนนะคะถอดแว่นหน่อยได้ไหมคะ
จริงๆ จริงๆเราเอาออกวางไว้อยู่บนรถครับไม่ได้หิ้วมาด้วยแผง
อ่า ไม่ไม่แว่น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 ลองลองถอดหน่อยได้ไหมคะพี่พี่
พ่อจริงเหรอครับ
พี่อยากเห็นว่าหนูหล่อขนาดไหน
ชอบเรื่อง
ขอต้องเต็มตบมือนะทุกคน
อ่า ถอดหน่อยสิ
ตึงตึงตึง
ตึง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 
ตึงตึง
อ๋อ
อ่า
ไม่ได้ดูใหม่พี่ไม่ได้เห็นหน้าชัดๆก็หล่ออ๋อเออใส่เถอะ
ใส่
เอาจะถามกลับเข้าเพลงกันดีกว่า
มี มีคนบอกมีคนบอกว่าเออเออใส่เถอะ
กลับเข้า
ไม่
หน้า
เพลง
นอกจากแกใส่แล้วเนี่ย
หน้าแบบ หน้าเหมือนกินเหล้าตลอดเวลา
ไม่นอกจากเธอจะใส่แล้วเนี่ยซ้ายมือควรจะใส่ด้วยนะคะ
คว้าคว้าขึ้นมาอย่างทันเลยอย่างเร็ว
ใส่เถอะพี่ขอร้องไหนลองใส่ซิ
โอ๊ยหน้าตาดีอ่ะ
โอเค เหมือนแล้วล่ะเหมือนไอ้คนที่มันเผาโรงเรียนเมื่อกี้มาเนี่ย
ไม่คือ ไม่จริงเราเราทำงานกันเยอะครับเราเล่นกลางคืนด้วยแล้วก็ทำงานตรงนี้ด้วย
ค่ะ แหมน้องพี่ก็ทำงานกลางคืนพี่ยังต้องใส่ตาเอาเปิดหน้าสดๆให้
มันก็ค่อนข้างหนัก อืม
ลูกค้าเห็นเลย
ใช่ครับอันนี้
เออแต่ว่างานพี่กับงานหนูไม่เหมือนกันไงของหนูเล่นดนตรีไง
อัน
ครับ
ของพี่เล่นเป็นอังกะลุง
นี้เขาชอบ
พี่เล่นแบบอย่างนี้หรือว่าอย่างนี้ครับ
อะไรนะคะแล้วของน้องยังไงล่ะคะ
อ่ะกลับเข้าเพลงดีกว่าก่อนไป dark side มากกว่าเดิมอ่ะถามหน่อยบอกว่าในเพลงเป็นคนขี้หึงแต่ละคนช่วยวัดหน่อยแต่ละความความขี้หึงตัวเองอยู่ระดับไหน
ครับ
มีหึงมากไหมเธออ่ะ ไม่ค่อยหึง ไม่มีคู่
เอ้ ย
แหมสนใจถั่วดำร้อนๆอันนี้เป็น เอ็ม วี ใช่ไหมลูกเอ็มวี
ครับผม
ใช่ไหมคะ
ดีครับ
อ๋อได้น้ำหยกมาเล่นเล
อ๋อ
ครับผม
ย
อ๋อนั่นเธอเหรอ
ใช่ครับ
โอ
เขาแต่งมา
อันนั้น
้
ดูดีนะ
อันนั้นตอนตื่นนอน
เดี๋ยวนะแต่งมาดูดีทำไมตัวจริงดูไม่ดีเหรอ เอออันนี้เพลงเพลงอะไรนะเพลงที่จบไปเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
คนอันนี้คนคุ้นเคยครับ
อ๋อ คนคุ้นเคยใช่ไหมคะเออก็เออเออก็โอเคนะเออเอ็มวง เอ็ม วี น่ารักนะมีการเป่าธงเป่าเทียนจริงๆน่าจะเพิ่มฉากนั่งเทียนไปด้วยนะคะ
น่าเนี่ย
มากเลยอะ
แม่ผมจะถามอยู่เลยชอบเป่าเทียนหรือเปล่า
อะไรนะคะ
ไม่เทียนเทียนเทียนมันเล็กไปครับนั่งไม่สะดวก
แม่รุ่นเจที่ต้องนั่งเทียนพรรษา
อ๋อ
นะคะ
เออ
อ่ะมากันต่อนิดนึงแล้วแล้วหนูเนี่ยแบบว่ารูปร่างจะผ่าเหล่าผ่ากอไปนิดนึงนะคะก่อนหน้านี้ที่จะมารวมวงเนี่ยทำอะไรมาก่อน
ครับ
เออ
ก็อ่าก็เคยทำงานกลางคืนกับ Matoom มาก่อนครับเมื่อก่อนเล่นกลางคืนด้วยกัน
อ๋อขายลูกชิ้นปิ้ง
อ๋อ
อ่าแล้วก็ได้มีโอกาสมาอ่าเล่นอัพให้สตูดิโอโตโมกับติ๊กครับ
อ๋อ
อ๋อ
พอดี Matoom มี
เพื่อนก็เลยลากเข้ามา
อ่าพอดี Matoom มีโปรเจกต์นี้ปุ๊บก็เลยอ่าดึงดึงผมก็เลยชวนผมเข้ามา
อืม
ฮะ
ผมก็ไปชวนติ๊กมาครับ
ค่ะนะคะ
อ่าติ๊กก็ไปชวนนนท์มาครับ
ค่ะนะคะ
อ่ะ
ครับ
แล้วมากกว่านั้นได้ข่าวว่า เอ็ม วี นี้ไปถ่ายไกลด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ครับ
ไปถ่ายที่
ไปถ่ายที่ไหนคะอยู่เหมือนอยู่ในสตูทำไมไปถ่ายในเชียงใหม่เลยอะเหมือนอยู่ในสตูเล็ก
เชียงใหม่ ก็ มันมันจะมีฉากหนึ่งที่ที่เขาต้องการแบบมีทั้งตึกแล้วก็ทั้งธรรมชาติ
ค่ะ
ก็เลยไปหายอดตึกที่มันมี
อ๋อ
back backdrop เป็นแบบคล้ายๆภูเขา
ธรรมชาติอ๋
เหมือนแบบว่า
แล้วก็ถ่ายตอนพระอาทิตย์กำลังตก
อ อ่ะ
อะไรประมาณ
เนื้อเรื่องเนื้อเรื่องมันถ่ายเชียงใหม่ไงครับ
พี่เต๋าคะแล้วเขามากกว่านั้น อ๋อมากกว่านั้นเขาบอกว่าได้ผู้กำกับอย่างพี่มาเดี่ยว
เออ
ครับผม
มากำกับให้เลย
มาเดี่ยวที่กำกับเรื่องคนผีปีศาจ
แล้วก็แบบรักรักแห่งสยามรักแห่งสยาม
อ๋อไม่ใช่ครับ ไอ้สยาม
สยาม
คนผีปีศาจก่อนค่ะ
อ๋อเขาพี่ผ่านก่อน
ผีปีศาจก่อนค่ะอย่า
เออ
ตีตายมาถามนักเก่งนักข่าวบันเทิง
เอออ่ะ
แล้วก็มาเดี่ยวก็เป็นกระเทยไม่ใช่ผู้ชายแท้
ใกล้จะหมดเวลายังก็ฝากไว้ด้วยละกันนะคะสำหรับ
ค่ะ
Radio Garden นะคะวันนี้ก็หมดหน้าที่ของพวกเราแล้วนะ
เดี๋ยวเราจะลาไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Radio Garden ที วี วงดนตรีที่คุณวางใจ